เฮ้ยติ๊บทำอะไรอยู่วะ
ทำเว็บขายของอยู่เว้ย
อ๋อ E-commerce อะนะ
อืมใช่ละ
แล้วขายอะไรเนี่ย
ขายสินค้าหัตถกรรมอะไรอย่างงี้ว่ะ วันก่อนไปเดินถนนคนเดินมาแล้วแบบเห็นฝรั่งเขาชอบของพวกนี้มากอ่ะแบบพวกเสื้อผ้าพื้นเมืองหรือว่าสินค้าอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเราอ่ะน่าสนใจเว้ยน่าสนใจก็ว่าจะเอามาขายเนี่ย
เออมันก็ใช้ได้นะแต่มันจะไม่ขาดทุนหรือว่าติ๊บมันจะขายได้เหรอ ไหนทั้งเรื่องลงทุนอีกค่าของค่าเว็บไหนค่าเช่าที่อีก ไหนจะเวลาแล้วยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะเว้ยติ๊บ
เฮ้ย เราก็แบ่งเวลาดีวะมันก็ สมมติว่าเราทำเว็บนี้ใช่ป่ะเราก็แค่ไปหาสินค้าที่มันแบบแปลกๆหรือว่าที่มันจะโดนใจฝรั่งมาหรือว่าโดนใจลูกค้าของเราอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็แค่ถ้าเกิดมีออเดอร์เข้ามาเราก็ไปหาของมาทำ มาส่งให้เขาแค่นั้นแหละไม่ได้เสียเวลาอะไรเลย
ก็ใช้ได้นะไอ้ติ๊บแต่ว่า เรื่องนี้เราขอบายว่ะมันไม่ใช่แนวว่ะเราเอาเวลาไปเรียนหนังสือดีกว่า
โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ยติ๊บนี่ยังเขียนเว็บอีกเหรอวะ
ฮะ ใช่แล้วเขียนเว็บเลย เฮ้ย มีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาอีกแล้วว่ะเฮ้ยดูดิ เป็นไง
โอ้แค่เนี้ยนะ เฮ้ยติ๊บบอกไว้เลยนะเว้ย พวก E-commerce เนี่ยเห็นมาเยอะละ เดี๋ยวก็เจ๊งไปไม่รอดสักรายหรอก
โอ้ ขอดูแล้วกัน
ครับ ผมเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์นะครับทำ E-commerce ขายสินค้า ไทยพวกหัตถกรรมนะครับไปทั่วโลกผ่านเว็บไซต์ครับ ผมเห็นตลาดอย่างไนท์บาซ่าบ้านถวายนี่นะฮะ มันมีฝรั่งอยากได้สินค้าพวกของตกแต่งมากและซื้อเยอะมากทุกวัน เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ลองทำเว็บไซต์เนี่ย ขายสินค้าเนี่ยผ่านโลกออนไลน์ไปเลยนะครับต่อไปนี้เขาไม่ต้องเดินทางมาละซื้อผ่านเว็บไซต์ไปเลยนะฮะ โดยตอนที่เริ่มต้นก็เริ่มขายจากกระดาษสาไม่กี่ใบ10ใบ100ใบนะครับธุรกิจก็ค่อยๆโตมากขึ้นเรื่อยๆ นะจาก100ใบเป็นพันใบเป็นหมื่นใบนะครับจากโคมไฟ แต่งบ้านอันเล็กๆแค่อันเดียวก็ขยายเป็น10อัน20อันเป็น100อันนะครับ จนในที่สุดแล้วเนี่ยตอนนี้ ที่เราภูมิใจอย่างนึงก็คือสามารถที่จะเจาะเข้าตลาดญี่ปุ่นนะครับเรากำลังจะเซ็นสัญญาขายโถน้ำชานะครับ ไปญี่ปุ่นปีหนึ่งเป็นล้านใบเลยนะครับ ที่ภูมิใจก็เพราะว่า ญี่ปุ่นเป็นตลาดที่คุณภาพสูงมากนะครับถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถเข้าตลาดเขาได้ ในขณะที่เราแข่งนำเสนอสินค้ากับจีนซึ่งจีนเนี่ยต้นทุนการผลิตก็จะถูกมาก เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามพัฒนาตัวเองด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยทำยังไงให้สินค้าเรามีคุณภาพสูงแต่ราคาถูก นะเพราะฉะนั้นมันทำให้ธุรกิจเราเข้มแข็งมากๆก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราภูมิใจแล้วก็คิดว่า มาไม่ผิดทางที่เลือกที่จะเดินโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ จนตอนนี้ก็ไม่ใช่ เป็นพนักงานประจำแต่ว่าเราเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งนะครับที่เรามีความสุขกับชีวิตในวันนี้ การที่มีความรู้การที่สามารถใช้ความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สามารถสร้างนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใครได้เนี่ยมันสามารถทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้และสามารถเติบโตได้ด้วยดีนะครับ อย่างเช่นธุรกิจที่ผมทำก็เหมือนกันนะฮะการทำ E-commerce เนี่ยเราลงทุนแค่เดือนละ 3,000 บาทนะครับในการที่เช่าพื้นที่บนอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง นะครับเราสามารถที่จะสร้างหน้าร้านของเราขึ้นมาเองเว็บไซต์ของเราขึ้นมาเองแล้วเราสามารถขายสินค้าได้เป็นหมื่นๆรายการ นะครับขายไปได้ทั่วโลกนะครับทุกประเทศทั่วโลกสามารถเป็นลูกค้าเราได้ นะครับในขณะที่ ออเดอร์นะครับ มันสามารถที่จะซื้อตั้งแต่น้อยไล่ไปถึงเยอะมากนะครับบางครั้งขายนี่เต็มตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับออเดอร์หนึ่งก็เป็นหลายแสนบาท นะเพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจที่ดีเพราะว่ามันสามารถลงทุนน้อยใช้คอมพิวเตอร์แค่เครื่องเดียวคนแค่คนเดียวในตอนเริ่มต้นก็ได้แต่มันสามารถที่จะเติบโตได้อย่างไม่มีขีดจำกัดขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถความขยันความอดทนของเราเองนะครับที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามขายให้ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตลอดไปครับผม ผมก็อยากฝากน้องๆนะครับที่สนใจ นะฮะอยากจะลองมองหาอาชีพใหม่ๆซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นพนักงานหรือเป็นลูกจ้างใครเนี่ยนะฮะเป็นนายตัวเอง ก็คือผมอยากจะฝากไว้แค่2ประโยคนะครับประโยคแรกก็คือ การทำธุรกิจโดยเฉพาะการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันเหมือนการเรียนว่ายน้ำ นะคือเราสามารถซื้อตำรามาอ่านบนบกนะฮะหัดว่ายน้ำเป็นท่ากบท่าฟรีสไตล์ท่าอะไรก็ได้ท่าผีเสื้อก็ได้ แต่เราไม่มีวันว่ายน้ำเป็นถ้าเราไม่กระโดดลงน้ำ ไม่มีใครว่ายน้ำเป็นก่อนที่จะกระโดดลงน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีความฝัน ต้องกล้าทำแต่ทำอย่างคนที่มีความรู้นะครับขยันศึกษาหาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันที่สองก็คือ ทุกคนมีสิทธิ์ดูถูกว่าเราไม่มีทางทำได้นะฮะแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกตัวเองนะและถ้าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ นะครับเพราะตอนที่ผมทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ย พอผมบอกว่า ผมจะขายสินค้าหัตถกรรมของชาวบ้านเนี่ยซึ่งเป็น low tech มากๆเนี่ยขายผ่านเว็บไซต์ซึ่งเป็นสื่อไฮเทคมากๆไปต่างประเทศทั่วโลกเนี่ย นักวิชาการนักการตลาดก็ไม่มีใครเชื่อเลยนะครับแต่ความที่เขาดูถูกคำที่เขาดูถูกเราเนี่ยเราเก็บมาเป็นแรงบันดาลใจนะครับเขาบอกว่าคนหน้าตาอย่างผมเนี่ยไม่มีทางทำได้หรอก นะฮะแต่เราเก็บความรู้สึกเหล่านี้คำพูดคำดูถูกความไม่เห็นด้วยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาเป็นแรงกำลังมาเป็นพลังใจมาเป็นแรงผลักดันตัวเองนะครับแล้วก็พยายาม ทำก็คือ work hard นะครับทำงานหนัก work smart ทำงานอย่างชาญฉลาด แล้วก็ never say die ไม่เคยยอมตายนะครับ ขยันไม่เคยยอมแพ้ต่อสู้ต่อไปแล้วผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้และความสำเร็จจะต้องเป็นของน้องๆทุกคนแน่นอนครับ